ครับสวัสดีครับช่องวีรศุ สวนเกษตรอินทรีย์นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามา อัปเดตดูว่าไอ้ความเจริญเติบโตขององุ่นนะครับ แล้วก็การเลือก กิ่งเลือกยอดนะครับ เพื่อที่จะให้เขาไต่เข้าไปบนค้างนะครับ อพอดีผมได้ลงของ องุ่นไว้นะครับทีนี้ผมก็เด็ด เด็ดกิ่ง นะครับ กิ่งเล็กๆน้อยๆมันออกให้มันไต่ขึ้นนะครับ ไต่ไต่ขึ้นไป แต่ทีนี้ด้วยความ สมบูรณ์ของ ดินนะครับ ตาเขาก็จะอุดมสมบูรณ์มากเลยตรงนี้ฮะ ตัวนี้นะครับ ทีนี้เขาจะแตกแทงยอดออกมาอันนี้นะครับ เนี่ยที่แทงยอดออกมาเนี่ยนะครับ นะครับ เนี่ยครับสมบูรณ์นะครับ แต่ที่เราเราต้องการแค่ สองถึงสาม กิ่ง ก่อน ก่อนที่จะแตกขึ้นไป นะครับ นี่เราจะต้องเด็ดออกนะครับผมผม สวยขนาดไหนก็ต้องเด็ดออกครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเราจะให้เขามาแยกแยกในโซนนี้ก่อนถึง ก่อนถึงค้างประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบเซนนะครับนะครับ ก็ สวยมาก แต่ต้องทำใจครับ นะครับ ต้องตัดทิ้งนะครับ เพื่อความอุดมสมบูรณ์ นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ แต่งกิ่งต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นพันธุ์ของ มานิเคียวครับแตกเร็วมากเลยนะฮะ ดูความสมบูรณ์ของเขา ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น สกาลอตต้านะครับอุดมสมบูรณ์มากเขียวดำเลย นะครับ ดูกิ่ง กิ่งลำต้นเขานะฮะ ปุ๋ยที่เราใช้สูตรตอน นี้ก็จะเป็นยี่ห้าเจ็ดเจ็ดอยู่ นะครับ เพื่อบำรุงลำต้นเขา นะครับ ตา ตาเขาจะอุดมสมบูรณ์มากนะครับถ้าดินเราได้กับปุ๋ยเราได้นะครับ แต่ต้องต้องตัดใจครับในการตัดแต่งกิ่งนะครับกิ่งที่เรา ตั้งเป้าไว้ ตั้งเป้าหมายไว้เราก็ต้อง เอาไว้แค่นั้นนะครับ อย่างนี้ก่อนถึง ถึงค้างผมก็จะให้ไว้อยู่ประมาณนัก สี่นะครับ เพราะผมจะเป็น ปลูกลักษณะฟอร์มเป็นลักษณะดาวกระจายนะครับก็จะให้เขาขึ้นไปเนี่ยก็ประมาณนักสี่กิ่ง นะครับ สี่กิ่งนะ หนวดพวกเนี้ยเราก็ไล่แต่ง นะครับ แต่งให้มัน คือไม่ให้มัน ต้องไปเลี้ยง ส่วนต่างๆโดยไม่มีประโยชน์นะครับ นะครับเพราะเราใช้ริบบิ้นผูกอยู่แล้ว นะครับ ก็จะทำให้ตัวต้นองุ่นเราโตเร็วขึ้น นะครับ ครับยังไงเดี๋ยว อัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับเนี่ยกิ่งหลังจากที่ พ่น อาหารเสริมแล้วก็ให้ปุ๋ย ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดไปเมื่อวานนี้เอง นะครับ ใบเขียวนะครับลำต้นสีแดง ก้านแดงนะครับ ลักษณะของ อรอยต่อของใบตรงนี้นะครับตรงนี้เขาจะบอกเขาจะบ่งบอกว่าเอ้ยปุ๋ยมันสม่ำเสมอไหม เขาจะเขาจะตรงกันนะครับอันนี้อาจารย์ แกบอกมานะเราก็เอามาบอกต่อนะครับ ดูว่าเราให้ปุ๋ยสม่ำเสมอไหมใบกิ่งก้านหรือแขนงก้านเขาแขนงใบเขาอะ มันมันจะต้องตรงกันเขาบอกงี้นะอาจารย์บอกนะเงี้ยตรงนี้นะตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเห็นไหมแสกซ้ายขวาเนี่ย นะจะต้องตรงกันนะครับ ง่ายๆนะฮะ ไม่ตรงก็ใกล้เคียง <laughs> โอเคครับครับหนวดนะครับเรื่องหนวด ถ้าเราไม่ตัดเขาเนี่ยฮะ เพราะเขามีธาตุอาหารหรืออุดมสมบูรณ์เขาจะแตกแตกมาเจริญเติบโตมาเป็น เป็นอ่าเหมือนกิ่งนะครับตัวเนี้ย เราจะต้องเอาออกนะครับตัวเนี้ย บางบางท่านทิ้งไว้ จนจนสวยงามนึกว่าเป็นกิ่งแท้นะ เขาจะไม่ค่อยมี ลูกแล้วนะครับตัวเนี้ย มันจะอยู่ตรงข้ามใบเห็นไหมฮะเนี่ย ตรงนี้ตัวนี้เป็นหนวดนี่เป็นตานี่เป็นใบนะครับเนี่ย พอเขามีความอุดมสมบูรณ์ปั๊บเนี่ยเขาจะมีใบขึ้นมา ถ้าเราไม่ได้เด็ดทุกวันหรือสองวันเด็ดทีเนี่ยเราจะเข้าใจว่า เป็น กิ่งแขนงนะครับเราก็อาจจะเก็บไว้ฮะ ต้องเอาออกครับเอาออกต้องเอาออกนะครับประมาณนี้
ครับยินดีให้คำปรึกษานะครับจะเข้ามาดูหรือจะมาฝึกฝนที่นี่ก็ได้นะครับครับฝากติดตามช่องวีรศุสวนเกษตรอินทรีย์ด้วยนะครับขอบคุณครับ